สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคู่เมื่อวานนี้นะครับสาลิกาดงนิวคาสเซิลก็ทำผลงานได้น่าผิดหวังนะครับบุกไปเสมออทีมเจ้าบ้านอย่างยุงทองลีดยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง นะครับแต่สำหรับท่านใดนะครับที่ไปสกอร์สูงเต็มเวลาสำหรับคู่นี้ก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็มีแนวทางและบทวิเคราะห์ฟุตบอลนำมาฝากกันเพื่อนให้ได้เรียกเชียร์เรียกชมกันอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะไปดูที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับทีมอันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางจะเปิดบ้านกูดิสันพาร์คต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลา สองทุ่มตรงของบ้านเรานะครับกำแพงจากสื่อต่างประเทศก็เปิดมาให้จ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้เปรียบหนึ่งช่วงตัวครึ่งนะครับถือว่าค่อนข้างแพงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับกำแพงของคู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับปัจจุบันเป็นจ่าฝูงของตารางมี แปดสิบสอง แต้มนะครับซึ่ง มีแต้มห่างจากรองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลที่มี แปดสิบเอ็ด แต้มนะครับห่างกันแค่ หนึ่ง แต้มนะครับซึ่งวันนี้นะครับอาร์เซนอลก็จะลงทำการแข่งขันพร้อมกันนะครับแต่อาร์เซนอลแข่งมากกว่า หนึ่ง นัดนะครับเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันนะครับภายใต้การนำทีมของกุนซือชอนไดนะครับเพิ่งจะบุกไปเอาชนะไบรตันมาด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจากสถานการณ์นะครับหนีตายช่วงโค้งสุดท้ายจำเป็นที่เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันไม่มีทางเลือกนะครับจะต้องทุ่มสุดตัวเพื่อจะหวังรักษาแต้มสำคัญในบ้านของตัวเองให้ได้ส่วนทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับภายใต้การนำทีมของกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับเพิ่งจะบุกไปเสมอกับเรอัลมาดริดมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทำให้มีการพักนักเตะบางส่วนนะครับเพื่อจะ save สภาพร่างกายของนักเตะอาจจะมีการ rotation นักเตะบางส่วนนะครับผมซึ่งเป็นโอกาสที่เจ้าถิ่นอย่างเอเวอร์ตันนะครับจะขอลุ้นแต้มนะครับแต่วันนี้นะครับผมมองว่าฟอร์มและผลงานเมื่อเทียบกันแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับค่อนข้างจะดูเหนือกว่ามากนะครับถึงกำแพงจะเปิดมา ค่อนข้างแพงก็ตามนะครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับจะสามารถบุกมาเอาชนะเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับมีสองลูกขึ้นอย่างแน่นอนนะครับฟันธงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสามารถเรียกเชียร์ฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้เลยนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่ชอบจัดสกอร์สูงเต็มเวลาสำหรับคู่นี้นะครับก็สามารถจัดไปได้เลยนะครับกำแพงเปิดมาที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับคู่นี้จะยิงกันกระจายแน่นอนนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับในว่าจะเป็นช่องทาง เฟซบุ๊ก YouTube และ TikTok ในชื่อของหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็คและผมจะมีการไลฟ์สดผ่านช่องทาง TikTok ในเวลา สิบเก้านาฬิกาของทุกวันนะครับจะมีแนวทางและบทวิเคราะห์นำมาฝากเพื่อนๆให้ได้เรียกเชียร์เรียกชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็คก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ